บิ๊กเอ็มซึ้งใจฮาน่า หอมกอด จูจุ๊บหวานซึ้ง สนุกเข้มข้นทุกฉากทุกตอนสำหรับละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยของค่ายมีเดียซีน ผลงานกำกับของต่อพงษ์ตันกำแหง ซึ่งมีคู่พระนางคู่ฮอตบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมและฮาน่าลีวิสแสดงด้วยกันอย่างเต็มที่ ทั้งดราม่าและฉากหวานสวีท และวันนี้หน้าบันเทิงของเราก็มีเบื้องหลังฉากเด็ดมาฝากกันอีกแล้ว โดยเป็นตอนที่สิชล บิ๊กเอ็มกลุ้มใจเรื่องไร่ลวินทาราที่กำลังจะโดนยึด โดยประกายดาวณหทัยพิจิตตา กับประกายเพชร แมนพัฒนพลกุญชรยึดไป ก็เลยตัดสินใจขอหย่ากับอิงจันทร์ฮาน่าเพื่อจะให้อิงจันทร์เป็นอิสระ และไม่ต้องมาห่วงมาทุกข์กับเขา แต่อิงจันทร์ไม่ยอมหย่า ทั้งยังยืนยันว่ารักสิชล พร้อมที่จะร่วมทุกข์และสุขไปด้วยกัน สิชลดีใจมากหอมกอด จูจุ๊บอย่างหวานซึ้ง โดยฉากนี้ถ่ายทำกันที่บ้านสวยแถวเขาใหญ่ เป็นฉากถ่ายตอนกลางคืน ฮาน่าเห็นบิ๊กเอ็มยืนทอดอารมณ์อยู่ ก็ออกมาคุยด้วย เพราะเป็นช่วงที่ต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันตลอด แต่แล้วบิ๊กเอ็มก็เอ่ยปากขอหย่าเพื่อให้เป็นอิสระ เพราะไร่กำลังจะถูกยึดด้วย จะได้ไม่ต้องมาแบกรับภาระต่างๆไปด้วยกัน แต่ฮาน่าไม่ยอม ถึงแม้ที่ผ่านมาจะแต่งงานเพราะโดนบังคับเรื่องหนี้สิน แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยสัญญา แต่อยู่ด้วยความรัก ทำเอาบิ๊กเอ็มซึ้งใจจนพูดไม่ออก เข้ามากอดหอมหน้าผาก และจูจุ๊บอย่างซาบซึ้ง ซึ่งเป็นฉากที่ทั้งคู่แสดงกันอย่างสบายๆ เพราะผ่านฉากแบบนี้มาหลายฉากแล้ว แต่เพื่อมุมภาพที่สวยงาม ก็จูจุ๊บถ่ายกันหลายมุมทีเดียว ติดตามชมฉากหวานฉากนี้ได้ในละคร เจ้าสาวจำเลย ออกอากาศวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35